สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีรับมือกับคนที่อาจจะกวนใจเราสร้างความปั่นป่วนให้เราอะนะคะ
ครับผม
โดยอิงจากข้อคิด 7 ข้อที่แชร์กันมาจากหนังสือ ศิลปะการอยู่เหนือคนเฮงซวย
ชื่อน่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลเราเนี่ยเป็นข้อคิดเตือนใจที่น่าสนใจมาก เป้าหมายเราก็คือมาสกัดแก่นสำคัญกันว่าเราจะอยู่เหนือสถานการณ์พวกนี้ได้ยังไง
อยู่เหนือในที่นี้คือไม่ใช่แค่ทนไปวันๆครับ
แต่เป็นการรับมืออย่างชาญฉลาดทำยังไงดี
ครับ
เริ่มข้อแรกเลยนะคะ จุดสำคัญมากคือการยอมรับว่าบางคนเนี่ยเราเปลี่ยนเขาไม่ได้จริง
อันนี้จริงเลยครับ
ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าพวกเขาอาจจะเข้ามาเป็นเหมือนบทเรียนให้เรา หรือเป็นบททดสอบความอดทนอะไรแบบนั้น
ฟังดูเหมือนต้องปลงนิดๆไหมครับ
อาจจะฟังดูแบบนั้นนะคะ แต่จริง ๆ มันมีความหมายลึกกว่านั้นไหมคะ
ผมว่าน่าคิดนะครับ คือประเด็นคือถ้าเรามัวแต่พยายามจะไปเปลี่ยนเขาเนี่ย มันเสียพลังงานเยอะมากเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
การยอมรับตรงนี้อย่างที่แหล่งข้อมูลว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่มันเหมือนเป็นการตั้งหลักก่อน
อ๋อ ตั้งหลัก
ครับ ปกป้องพลังใจเราไว้ก่อน เหมือนปรับโฟกัสมาที่ข้างในตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกที่เราคุมไม่ได้
อืม อืม
แหล่งข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่าการยอมรับแบบนี้ มันช่วยให้เราอยู่เหนือสถานการณ์ได้ยังไง
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากภาระอะค่ะ
ภาระที่ต้องไปแก้คนอื่น
ใช่ค่ะ พอเรายอมรับได้ว่า เออ นี่คือธรรมชาติของเขา หรือสิ่งที่เขาเลือกจะเป็นแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกความคาดหวังว่าฉันจะต้องเปลี่ยนเธอให้ได้
ครับครับลดความคาดหวังลง
ค่ะ มันทำให้เรามีพื้นที่ในใจมากขึ้น มีพลังงานเหลือไปคิดว่า แล้วเราจะจัดการกับตัวเอง หรือสถานการณ์ตรงหน้ายังไงดี แทนที่จะไปจมอยู่กับตัวคนนั้น
อ๋อเข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจุดโฟกัสจากข้างนอกมาข้างในตัวเราแทน
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ข้อคิดถัดไปที่แบบว่าน่าสนใจมากเลย คือการใช้ความนิ่ง
ใช่ค่ะ ข้อนี้แหล่งข้อมูลถึงกับเรียกว่าเป็นอาวุธของคนฉลาดเลยนะคะ
โอ้โห อาวุธเลยเหรอครับ
เขาใช้คำว่า เพราะไม่อยากเปลืองสมองไปโต้ตอบ โหคำนี้คมมาก มันไม่ใช่แค่เงียบๆเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ลงไปเล่นในเกมที่อาจจะเสียพลังงานโดยใช้เหตุ
คำว่าอาวุธนี่สะท้อนว่าความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการเลือกใช้กลยุทธ์อย่างมีสติ แหล่งข้อมูลได้ขยายความเพิ่มไหมครับว่า นิ่งแบบไหนถึงเรียกว่าฉลาด
อืม
มันต่างจากการ กดอารมณ์หรือว่าการเพิกเฉยไปเลยยังไงครับ หรือมันคือการประเมินแล้วเลือกที่จะไม่ตอบโต้เพื่อ save พลังงานเรา
น่าจะเป็นอย่างหลังนะคะ คือเป็นการประเมินแล้วว่า การโต้ตอบบางครั้งเนี่ย มันไม่คุ้มค่าพลังงาน หรือเวลาที่เสียไปเลย
ครับครับ
เหมือนเรารู้ว่าเถียงไปก็เท่านั้น พูดไปก็เท่านั้น ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยใจเปล่าๆ
จริงครับ
การนิ่งในที่นี้ก็เลยเป็นการควบคุมตัวเอง ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป หรือไม่ให้สถานการณ์ข้างนอกมันลากเราลงไปเล่นด้วย
อืม คือรักษาเลเวลของเราไว้
ใช่ค่ะ รักษาพลังงาน รักษาสติปัญญาไว้สำหรับเรื่องที่สำคัญกว่าจริง
ครับ ซึ่งการรักษาพลังงานนี่ก็ดูจะเชื่อมโยงกับอีกข้อคิดหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องการสร้างระยะห่าง
ๆ อ่าใช่เลยค่ะ
ถ้าพยายามเปลี่ยนก็แล้ว นิ่งเฉยก็อาจจะยังเอาไม่อยู่ แหล่งข้อมูลก็เสนอว่าถอยออกมาหน่อยอาจจะดีที่สุด
ค่ะ
แต่ก็มีคำถามต่อนะครับว่า แล้วถ้าเป็นคนที่เลี่ยงยากจริงๆล่ะครับ เช่น คนในที่ทำงานหรืออาจจะคนในครอบครัว แหล่งข้อมูลเรามีคำแนะนำเชิงปฏิบัติไหมครับ
มีค่ะ คือแหล่งข้อมูลไม่ได้เน้นว่าต้องตัดขาดแบบหักดิบเสมอไปนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่จะเน้นไปที่การเว้นระยะทางใจมากกว่า
ระยะทางใจ
ค่ะ คือไม่จำเป็นต้องไปคลุกคลีตีโมง หรือว่าปล่อยให้คำพูดการกระทำของเขามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดเรามากไป
ครับ
อาจจะหมายถึงการจำกัดเวลาที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น
อืม ลดเวลาเจอหน้า
หรือการตั้งกำแพงทางอารมณ์ ไม่เก็บเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาใส่ใจ หรือมีสติรู้ทันเวลาเขาพยายามจะดึงเราเข้าดราม่าหรือวังวนอารมณ์อะไรแบบนี้
อ๋อ รู้ทันเกมเขา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลือกที่จะไม่ตอบสนองตามเกมนั้นไป
เป็นการสร้างขอบเขตในใจเราเอง แม้ตัวอาจจะใกล้กัน แต่ใจเราไม่ต้องเข้าไปผูกพันด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วบางครั้งนะคะ อย่างที่ข้อคิดบอก การเงียบหรือการตอบโต้เท่าที่จำเป็นจริง ๆ เนี่ยแหละ คือการแสดงออกว่าเราอยู่เหนือสถานการณ์นั้นได้ดีที่สุดแล้ว
ถ้าให้ผมลองสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันมาจากข้อคิดเหล่านี้ ก็คือ 1. เริ่มจากการยอมรับความจริง ตั้งหลักให้ได้ก่อน เพื่อรักษาพลังใจเราไว้
ค่ะ
2. คือการใช้ความนิ่งอย่างมีสติ เป็นเครื่องมือ เป็นกลยุทธ์ ไม่ใช่ยอมจำนน
ค่ะ ไม่ใช่แพ้
ครับ และ 3 คือการบริหารจัดการความสัมพันธ์ การปฏิสัมพันธ์ ผ่านการสร้างระยะห่างที่เหมาะสม
อืม ทั้งทางกายภาพเท่าที่ทำได้ แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ระยะห่างทางใจ
ใช่ค่ะ ทางใจสำคัญสุด เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปในวังวนของความขัดแย้ง หรือพลังงานลบๆ ที่ไม่จำเป็นเลย
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายหลักที่แหล่งข้อมูลเราชี้ไว้นั่นแหละค่ะ คือการอยู่เหนือสถานการณ์
ครับ อยู่เหนือ
ไม่ใช่แค่ทนนะคะ แต่เป็นการรับมืออย่างเข้าใจ และไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไป
ครับผม
คำที่เขาใช้ปิดท้ายก็น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่า ฝึกใจให้แข็ง ฝึกสมองให้ไกลอารมณ์ เพราะเราต้องเก่งกว่าที่เขาเฮงซวย
โอ้โห ทิ้งท้ายได้คมคายมากครับ เก่งกว่าที่เขาเฮงซวย
ใช่ค่ะ เลยมีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะคะว่าคำว่าเก่งกว่าในบริบทนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันวัดกันที่ตรงไหนคะ
อืม น่าคิดนะครับ
มันเป็นแค่ความนิ่ง ความอดทน หรือว่าการมีกลยุทธ์โต้ตอบที่เหนือชั้นกว่า
เหลือจะเป็นอะไรที่ลึกกว่านั้น
หรือมันอาจจะหมายถึงความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ของอารมณ์ ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ๆ จนทำให้เราสามารถรักษาความสงบข้างในใจเราไว้ได้ ไม่ว่าข้างนอกจะเจออะไรก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ